สวัสดีค่ะพบกับจี้เพ็กสองแม่ลูกเข้าครัวอีกแล้วนะคะ วันนี้มาทำเมนู ทำขนมนะคะ มีคนก็ขอมาขนมน้ำดอกไม้เนี่ยวันนี้จี้เพ็กจะมาทำให้ดู ทำง่ายๆไม่ใช่ยากนะคะ เนี่ยเตรียมมีแป้งข้าวเจ้า มีเอ่อมีน้ำตาลทรายขาว แล้วก็มีแป้ง เอ่อแป้งมัน แล้วก็แป้งเท้าเยม่อม แล้วก็สีผสม แล้วก็น้ำคือน้ำมะลินะมะลิไม่ใช่ไปซื้อจากตลาดนะ ดอกมะลิที่หน้าบ้านดอกมะลิที่เราปลูกปลูกกันเอาไว้เนี่ย เนี่ยหอมจังเลยเอามาเอามาแช่น้ำมันไว้เป็นวันแล้วเนี่ย น้ำมันเอามาทำขนมหอมมาก น้ำดอกมะลิ เอาวิธีทำก็ง่ายๆ
เฮ้ยแป้งแป้งกันใหญ่นะถ้วยใหญ่เนี่ย
แป้งเนี่ยเป็นนี่แป้งข้าวเจ้านะคะ
อ๋อข้าวเจ้า
แป้งข้าวเจ้าเนี่ยเราตรงให้ดูนะเราทำแค่ประมาณ สิบสิบถ้วยเล็กๆอ่ะถ้วยอะไรเล็กๆประมาณสัก อ่าหนึ่ง สอง สาม ประมาณสักสี่สี่ช้อนสี่ช้อนนะสี่ช้อนนะนิดนึงนะ เอาคิดว่าห้าช้อนนะเอาโอเค ห้าช้อนแกงเนี้ยห้าช้อน ทำแค่สิบถ้วยเองไอ้นี่เป็นไอ้แป้งเท้าเยม่อมนะคะแป้งข้าวเยม่อมก็เอาประมาณสัก เนี่ยปลายช้อน
ถ้าไม่มีแป้งเท้าใช้แป้งมันได้
ไอ้แป้งมันเนี่ยแป้งนี่แป้งแป้งเท้าให้มันนุ่มนิ่มแล้วก็แป้งมันนี่ให้มันให้มันแววให้ขนมมันแวววะ เนี่ยเท่ากัน น้อยๆพอพอเราแป้งเราทำน้อย เนี่ยเราละลาย ละลายกับไอ้ น้ำมะลิ อ้าวคนให้แป้ง ให้แป้งมันละลายให้หมด เดี๋ยวเราก็ต้องต้มน้ำตาล น้ำตาลเชื่อมใส่อีกที ให้แป้งมันแตกออกมาให้หมดนะคะละลายน้ำกับน้ำเนี่ยน้ำดอกมะลิเนี่ย จะหอม คนให้แป้งละลายให้หมด แป้งแตกออกมาหมดแล้วเนี่ย ขั้นต่อไป น้ำตาลนี่เราก็ ประมาณก็เนี่ย ประมาณสักเท่ากับแป้งสี่ห้าช้อนเหมือนกัน ประมาณสี่ห้าช้อนเนี่ย นะเท่ากันกับแป้งไม่ต้องหวานมากอืม แล้วก็ใช้น้ำ เอาดอกมะลิไปเคี่ยวน้ำตาลครับ ชื่อว่าขนมน้ำดอกไม้มันหอมจริงๆ ใช้มะลิบ้าน มันจะหอม เปิดให้แม่จ้ะ อ่าเราเคี่ยวน้ำตาลนะ เคี่ยวน้ำตาลให้มันละลายให้เป็นน้ำเชื่อม
เห็นคุณแจ็คกี้ส่งเตาแก๊สมาให้อีกนะ ขอบคุณมากนะครับ
อ่าคุณแจ็คกี้ส่งมาแบบในสภาพเหมือนของเรานี่เลยนะ เหมือนกันเลยคุณแจ็คกี้ขอบคุณมากค่ะ เกรงใจจังคุณแจ็คกี้ซื้อนู่นซื้อนี่ให้ตลอดเลย อืม อืม เอานมปิดได้แล้วได้แล้ว อืม ได้แล้ว เราต้องให้ให้ให้นี่มัน อุ่นๆสักนิดก่อนนะอย่าให้อย่าให้เราร้อนร้อนอย่างนี้เลยไม่ได้ อืมทีเนี้ยมันเริ่มอุ่นๆแล้วนะ เราก็ลวกไปในแป้งเนี้ยแป้งที่เราละลายไว้ข้นๆเนี่ย ละลายไว้แป้งเนี่ย ละลายให้มันข้นๆหน่อย เดี๋ยวก็น้ำเชื่อมใส่ลงไป เดี๋ยวก็คน อ่าละลายแป้ง คือแป้งที่เราที่เราละลายนี่นะคะ อย่าให้ข้นมากก็อย่าให้เหลวมากนะคะ เหมือนกันเลยที่เราทำขนมโกซุยเหมือนกันเลย ไม่ต้องเหลวมากและไม่ต้องข้นมากนะ เนี่ยเราก็ใช้มือของเราเนี่ยจุ่มมาเนี่ยเออพอติดหลังมือนิดๆ
ไม่ติดนะ อ๋อโอเคจางๆ
จางๆ เอาคนไว้สักพักก่อน เดี๋ยวต่อเดี๋ยวต่อนะ เดี๋ยวไปเอาที่กองมากองแป้ง ก่อนจะนึ่งต้องกองก่อน อืม ถ้าเราไม่กองไม่ได้ เดี๋ยวมันอะไรต่ออะไรลงไปมีมดมีแมงอะไรลงไปอีก เราต้องกอง แป้งนี่เราละลายมันได้ที่แล้วนะคะ เราต้องกองอีกครั้งหนึ่ง ถ้าไม่กองนะแป้งมันจะไม่เนียน นึ่งขนมออกมามันจะไม่สวย นี่จี้เพ็กกองเรียบร้อยแล้ว เราจะแบ่งให้ได้เป็นสามส่วน อืม แบ่งให้เท่ากันให้ได้สามส่วน อืม สามส่วนก็คือสามสีนะคะ สี สีและสี สีแดง สีชมพูนะ นิดหน่อยไม่ต้องเยอะ เขาไม่ใส่มากอย่างเงี้ย ให้ ให้มันอ่อนๆ สีเข้มแล้ว แล้วมันจะไม่น่ากินนะ ขนมเนี่ย ให้มันเบาๆ สีเขียว อืม โอเค ก็ให้สีมันอ่อนที่สุดเลย สีเข้มๆไม่น่ากิน อันนี้สีขาวนะ สามสีพอ ส่วนมากเขาจะทำอย่างเนี้ย ขาวเขียวชมพู แต่เดี๋ยว แต่เดี๋ยวเราไปนึ่งที่ ครัวร้อน วางตั้งไว้ เราต้องวางใส่ ให้มันร้อน สักห้านาทีใส่นี่ ให้เดี๋ยวหยด นี่สีขาว ก่อนจะหยอดก็ต้องคน ยกขึ้นมาก่อนนะ จะหยอดอะ ยกขึ้นมา อืม ได้แล้ว เริ่มจับนาฬิกาท่าน เชียวเช็ดน้ำให้เหงื่อมันอย่าให้มี ที่ฝา ยกขึ้นหนึ่ง สิบนาทีนะคะ
ไฟกลาง
ไฟกลาง ไฟไม่ต้องให้แรงเมื่อกี้มันแรงน้ำเดือดแล้วตอนนี้เราเริ่มไฟกลาง ไม่ต้องให้ไม่ต้องให้แรงมากเดี๋ยวหน้ามันจะไม่ชัดหน้า เอา ขนม ชักไอ้น้ำดอกไม้เสร็จแล้วนะคะเนี่ย อืมสวยไหม เนี่ย สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้ว เขาต้องทำสีอ่อนๆสีเข้มไม่ได้ขนมเนี่ย สีเข้มดูไม่น่ากิน ต้องทำให้สีอ่อน ต้องให้มันเย็นนะต่อจะแฟกมันออกมาได้ ถ้าไม่เย็นแฟกมามันไม่สวย เนี่ยมันเริ่มแววแล้วเนี่ย หน้าเป็นมันแวว แต่ถ้าให้เย็นแล้วยิ่งสวย เสร็จแล้วค่ะน้ำดอกไม้ นี่จี้เพ็กจะจะแกะออกมาจากถ้วย สวย แวววับ หน้ามันมันเลย
ต้องกินเหมือนอะไรไหม
หืม
ต้องกินเหมือนอะไรอ่ะ
มันก็คล้ายๆไอ้โกซุยไอ้โกซุยก็กินกับมะพร้าวอันนี้กินธรรมดา เหมือนกันเลยกับโกซุย แป้งเดียวกันแต่อันนี้เขาเขาไม่ใส่น้ำตาลแดงเขาใส่น้ำตาลทรายขาว แล้วสีก็เหมือนกันเขาไม่ให้ใส่มากใส่นิดๆแล้วก็ใส่น้ำดอกไม้บางคนก็ใส่น้ำมะลิ บางคนก็ มีถ้าเราเรามีเรามีมะลิเราก็ใส่มะลิบางคนก็ไม่มีมะลิเขาก็ ปั่นในนั้นนะใบเตยนะบางคนอ่ะ ของเรานี่กินมะลิเพราะว่าเราเก็บมะลิจากที่ต้นมา มาละลายน้ำไว้แช่ไว้ตั้งคืนหนึ่งแล้วมันหอม เอามาทำขนมน้ำดอกไม้ อืม เหนียวนุ่มเลย แวววับเลยหน้ามันเนี้ย เสร็จแล้วนะคะขนมน้ำดอกไม้ เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้มันเย็นแล้วแพ็คออกจากจากถ้วยอะไรเล็กๆอ่ะยังไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่นะยังติดติดอยู่เหมือนกันแต่ถ้าเย็นมากกว่านี้มันจะใส เนี่ยหน้ามันจะใสแจ๋วเลย นี่จี้เพ็กจะทำการชิม อืมเหนียวนุ่มเลย อร่อย คือให้ต้องออกเหนียวเหนียวนุ่มๆอย่าให้แข็ง ถ้าแข็งแล้วมันไม่อร่อยขนมนี้ นะเสร็จแล้วนะคะ ทำง่ายนิดเดียวไม่มีอะไรจะยาก ผสมแป้งอะไรก็ เห็นหมดแล้วนะคะ เนี่ยประมาณถ้วยนึงได้ก็สิบกว่าสิบกว่าถ้วยอะไรนึ่งกันมาแล้ว กำไรดีนะขนมเนี้ย ก็ทำขายก็บอกกำไรดีแล้วอย่าลืมนะคะเอ่อคนที่ขอมาถ้าไม่เข้าใจก็ถามมาได้นะคะเอ่ออย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ subscribe คลิปด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับ